เอาละครับเอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับผม Exactลั่วนะครับผมมาเล่นเกม Elden Ring ยืมเพื่อนนะครับคือตอนนี้ผมเพิ่งเล่นไปสักพักนึงแล้วเพิ่งโดนตัวเหี้ยมันรู้ตบตายมา แล้วกูก็เจอม้า กูจะโดนซอยไหมเสียงไอไม่ต้องถามนะครับเสียงน้องกู
Don't worry, Torrent.
ไม่ต้องห่วงทอเรน
Fortune is on his side.
โชคอยู่นะโชคอยู่ข้างเขาโชคชะตา ข้างเขา
We found him here, after all.
มั้ง เราเจอเขาที่นี่ มั้งกูแปลมั่วไอ้เหี้ยอย่าสนกูช่องเก่าชื่อว่าเล่นมั่วอย่างนั้นอย่าคาดหวังความถูกต้องจากกู
One of his kind is sure to seek the Elden Ring.
เขาเหมือนพวกกู คนแบบ กู
And it is
หา Elden Ring
by the Golden Order.
กูอ่านไม่ทันจากประสบการณ์คนเล่น Dark Souls กูก็ไม่รู้อยู่ดีมันจะเกิดที่อะไรขึ้น Brave Tarnish อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษกูเกรดศูนย์เติมสีไปข้างหน้า เฮ้ยข้างหลังมันคือเหี้ยอะไรวะ คอมแหลกไม่ต้องสืบคอมกูกาก E hard display กูไม่รู้ กูจะรู้ไหมมึงถามว่าทำไมต้องเป็นม้าตลอดกูไม่รู้ แล้วมีม้าให้ขี่ด้วยเหรอเกมนี้ Open โอ้มันเริ่มแหลก มันเริ่มแหลกใช่ไหมมันเริ่มแหลก หน้าตาตัวละครดูเศร้าจังวะ
The fuck สุคุนะ Skibidi what the fuck What the fuck is this bro?
ไอ้ เหี้ยน้องกูแม่ง เล่นเกมอื่นอยู่ Fighting Demon แล้วกูก็เผลอลืมกดออกดิสช่างแม่งเราจะมี sound background เป็นไอ้นักคุณนะครับ จังหวะนี้ กูบอกเลยนะถ้าไฟล์กูเต็มอ่ะ ก็คือ ได้ดีกูเจ๊งมาแล้ว พอได้ซีกูเต็มเหมือนกัน อันนี้อะไร กูสามารถเรียกคนอื่นมาช่วยได้โอ้สุดยอด ไอ้เชี่ย กูไม่ต้องการไอ้เชี่ยกูไม่ได้ขอด้วยเอ้ยไอ้พวกนี้มันตีแตกได้ของป่ะไม่ได้โอ้โห
I hit.
ขึ้นมากูจะอะไรอุ้ย ไม่มีโซ่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยมันเป็นลิฟต์อ๋อมึงมีอะไรสักอย่างจากข้างล่าง กูคิดไม่ทันเว้ยนายเป็นเสาดันกูขึ้นมาไม่มีเหี้ยอะไรเลย ว้าวประตู เปิด เชี่ย มันคืออะไร Limgrave และต้นไม้ต้นใหญ่นั่นมันคืออะไร กูไม่เคยเห็นแล้วกูพูดจริงกูไม่ได้ขี้โม้ด้วย กูไม่เคยเล่นกูไม่เคยแม้แต่ดูสตรีมเมอร์เล่นด้วยไอ้สัตว์ ถึงกูจะรู้จักเคอร์เลอร์เพราะคลิป Elden Ring ก็ตาม กูลืมไม่ได้เล่น Dark Souls กูกด R กระโดด ไอสัตว์ลืมไปเหี้ยกูก็ลืมว่ามีปุ่มกระโดดให้กู กูให้เซตมาใหม่ละ มันบอกว่าอะไร use map to check your surrender
แล้วพี่ไม่ปรับเป็นภาษาไทยวะ
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบกูเด็กอินเตอร์
มันก็มีไทยอยู่
I speak English very fluid ให้กู mark กับสองกูใช้ map ขอบคุณมาก
Oh yeah, come to the lands between for the Elden Ring.
กดปุ่ม อะไร มึงคิดยังไงกูฆ่าไอ้เหี้ย นี่แล้ว
Of course, unfortunately, without gun you are.
กูบอกกันนะ กูหน้าหีพอรอกูได้ดาบใหญ่ก่อนไอ้เหี้ยกูบอกเลยกูจะเบียวให้มึงดูมึงจะได้รู้ว่าใครเบียวที่สุดในเกมนี้ ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากกู กูบอกเลยกูทิ้งงานชีวะมา cast เกมพวกมึงดูนะ ดูกูด้วย sub ให้กูด้วยกูไม่น่าห้าวเลย แต่กูจะห้าวอีกตัวหนึ่งกูได้ยินมาเรื่องชื่อลือชาว่าแม่งโหดเพื่อนกูก็บอกว่าโหดไหนกูดูดิ ถึงกูจะแพ้ตัวเมื่อกี้มาก็ตามแบบไม่เห็นฝุ่น กูจะมาเล่น Elden Ring ยืมเพื่อนและกูไม่คืนด้วย เฮ้ย เดี๋ยวมึงรอก่อนมึงรอก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง กูเจอของใหญ่ของยาวไอ้เหี้ย เอาดีเอาดีมึงเอาดีมึงเอาดี เอาเจอกูโลหลบไอ้เหี้ยแม่งตีไฟแม่งตีไฟสัตว์
ไม่เก่งเลยเฮ้ยไม่ตัวเมตาเฮ้ย
เฮ้ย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  โอ้ยใครมันบ่นวะตัวหนักเกินเกมไม่สอนด้วยว่าจับดาบสองมือทำยังไง ชั่วจัดแม่งพูดคำหยาบไม่นึงเยอะด้วย มันเอากูอีกแล้ว เหี้ยนะปั๊มละ อ้าวไอ้เหี้ยเจอไป150ตายเรียบร้อยโดนกู เฮ้ยนะคุณบอกว่ากูไม่มีสาวอ่ะ
ก็เรื่องจริง
เฮ้ยเชี่ยได้ของมาแล้ว มีไฟให้กูด้วยไอ้สมัย แต่อะไร ไม่รู้ เฮ้ยนะคุณม้าตัวนั้นคือเราม้าเกาะทองอ่ะเนาะไอ้เหี้ย เชี่ยไอ้เหี้ยโคตรเท่โคตรเท่ เหี้ยโคตรเท่ อุ้ยมันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว ชาร์จมาชาร์จมา ฟึบเอาลบลบลบเอาไงเอาไงเอาไงไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่าไหวเปล่าโอ้ตัวใหญ่ฟาดไม่โดนเนาะฟาดไม่โดนเนาะ โอ้ กระตุกกระตุก คอมกูระเบิดแล้ว เออกูโดนกูโดน ไอ้สันขวาน มันใช่สันขวานตีหน้ากู กูหลบหมดกูหลบหมด
เฮ้ยใครมันเล่นนกหัวลากาไว้สัตว์ไอ้เหี้ยทำทรงเหมือนเก่งอ่ะ
กูหลบหมดทุกดอกกูหลบหมดทุกดอก เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย
ใครมันเล่นนกหัวลากาไว้ไอ้เหี้ยมาเล่น
เล่นแต่แรกหน้ากับสุกุนะ
ว้า ดวน เอาไงดี กูควรจะสู้อย่างนี้ต่อไปหรือว่ากูควรจะหนี กูเป็นผู้ชายพอเฮียกูสู้ไอ้สัส เฮ้ยมันใช้มากระทืบหลบได้ หลบเก่งจังวะ เฮ้ย แล้วมันทุบมันทุบ มันทุบซ้ำมาโดนกูหลบไอ้เหี้ย จ้วงไหมมันจ้วงเอ้ยมันฟาดฟาดฟาดหันกลับมาทำไง เอาจ้วงจ้วงจ้วงไม่โดนจ้วงไม่โดน เอาหลบเอาฟันไม่โดนเอาฟันไม่โดนเอาไอ้เหี้ยแม่งเอาขวานตีหน้ากูเยอะ เฮ้ย เฮ้ยเอา มันนวงมันนวง ไม่เกี่ยวกูกากมันนวง ชายพวกนี้ ชายผู้มากับโล พัดนุ่งพัดเดียวตัวเดียว มาอย่างคนเถื่อนไอ้เหี้ย มาดิ เจอกู ต่อยฟัน เฮ้ยไม่เกี่ยวนะเว้ยเมื่อกี้มันฟันกูไม่โดน เมื่อกี้กูหลบไม่ได้แค่มันตีไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยมันเหวี่ยงกว้างมันเหวี่ยงกว้างไอ้ที่นี่ชาร์จนานไอ้ที่นี่ชาร์จนานแม่งเหวี่ยงนิดเดียวนี่หว่า ปึ๊บหลบ โอ้ เฮ้ย แฮร์รี่ กูบอกนะตอนนี้ทุกคนตอนนี้กูจะพูดทุกอย่างที่อยู่ในหัวกู ถึงเสียงกูจะเริ่มไปแล้วก็ตาม เฮ้ยแอคนานวะ มันเหวี่ยงอะไรวะ ใครมาสอนฟันหวาดฟันหวาด อ้าวอ้าวอ้าวเจอกูดิเจอกูดิ เดี๋ยวกูเอาข้าวเหนียวหมูย่างยัดปากกูก่อน โอ้โห โอ้โหหมูย่างว่านี่อร่อยมาก เสียมากกูมากกูจะ กูไม่ติดต่อตาแน่นอน เดี๋ยวกูเหมือนอินเดีย นี่ลบ ลบ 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 บอกเลยลูกผู้ชายตัวจริงไม่หนีหรอกเว้ย โป้งเฮ้ยอีกดอกโป้งเรียบร้อย บอกเลยพ่อกูเชียร์บอลก็ไม่ดังขนาดนี้ เอ้าโอ้หลบตั้งนานโดนหินทุบ โดนหินกระเด็นใส่ใต้นะ Elden Ring เกมกาก Elden Ring เกมกากมึงอย่าหาซื้อมาเล่นนะนี่กูยืมเพื่อนมาเล่นนะกูโชคดีกูไม่เสียเงิน ไม่เป็นไร เราจะรอจนกว่าเราจะผ่าน part นี้ ตบไอ้เหี้ยนี่ตอนเวลหนึ่ง มาดิ กอดท้องมึงเฟี้ยวเหรอ เมื่อกี้มึงเฟี้ยวเหรอ กูไม่เคยเล่นด้วยเกมเหี้ยเนี่ย แต่กูเอามึงลงได้กูก็ pro player แล้ว มาดิมาดิโอ้ย เอ้ย แม่งขาดครึ่ง กูกลายเป็นโกโจเลย footage กู ยังอยู่ยังอยู่ กูยังไม่เสียเวลาฟรีแล้วกูยังไม่เสียคอกูฟรีด้วย มาอีกรอบนึง จนกว่าเมมกูจะเต็ม มาไอ้เหี้ยกูรับด้วย ดอกแรกของมึงกูรับ ดอกสองกูไม่รับ หลบอ้าวเอาไงเอาไงไม่โดนอ่ะตัวใหญ่อ่ะกูตัวเล็กกว่า โอ้ยพวกเกิดมาตัวสูงไอ้แยะ หนีไม่โดนโอ้โหไอ้เหี้ยพวกตัวสูง เดี๋ยวกูจบวันนี้ไปกูต้องไปเคลียร์แม่กูก่อน กูจะโดนแม่กระทืบอยู่แล้วใช่ไหมแม่ ใช่แม่กูอย่าง <laughs> ทุกคนมันปรับภาพตรงไหนกูปรับไม่เป็น อ๋อนี่เหรอ Graphic Quality Low Motion Blur off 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 ช่างแม่ง30 fps ทุกคนทนไป โอ้โห วัว PUBG ภาพสวยกว่า แอคอะไรหืมแอคอะไรหืมแอคอะไรหืม เอาโอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เอาไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ยมึงหนีเหรอ แบบสวินได้ไงเว้ย มึงยืนวัดให้กูเดี๋ยวมา เอ้ยเอ้ยเอาไงเอาไงมึงอยู่บนหลังม้ามึงก็ได้เปรียบอยู่ที่ เฉพาะตอนนี้ โอ้โหมึงไอ้เหี้ยกูก็ลืมว่าปลายคอมึงแหลมดีนะกูยังไม่ด่าพ่อมึง แม่กูอยู่ กูเก็บมึงไปก่อนตอนนี้คือทั้งข้างบ้านเขาคิดว่าเป็นคนบ้าหมดแล้ว ใช่ไหม ขนาดแม่กูยังถามเลยว่ากูครบ32หรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า parry จะได้ work และมันจะได้ work โอ้แม่งภาษาไทย เชี่ยดูเดี๋ยวมึงดู ไม่เป็นไรรอดูอีกทีนึง ไม่เป็นไรเราจะลองกันใหม่ ลูกผู้ชายตัวจริงเขาไม่หนี โอเคกูหนีดีกว่า เฮ้ยได้ไง อ๋อ มันง้างนานจังวะ เฮ้ยไป ชิบหายแล้วแม่กูลูกค้ามากูพูดดังไม่ได้แบงเสียไปด้านหน้าลูกค้าด่าแน่ เอาละทุกคน วันนี้ผมจะมาแคป Elden Ring นะครับ เราจะมาสู้กับตัวนี้กัน มาดิเหี้ยกูยิงเอาอยู่ไอ้สัตว์เพื่อนกูไม่อยู่สักคนเลยคุย โอ้ยแม่งไอ้เหี้ยกูเอาเว้ย กูเอาตาใครจอยเหี้ยเสียกูเลยแม่งไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ กูหลบกูหลบ หน้าบ้านด่ากูแล้วชิบหายแล้ว สวัสดีครับทุกคน เชี่ยเมื่อกี้ ไม่นานเลยนะคนโอ้แม่งไม่นานเลยไม่เคยเห็นแม่งฟาโรมาก่อน ไม่นานเลยนะทุกคนนะ เสียงกูเริ่มใต้ครับ กูไม่ใช่คนใต้ ทำไมเสียงกูเหมือนวะมาไปเลยทุกคน เราจะมาเริ่มกันใหม่ถึงกูจะติ้งต้องมากกว่าเดิมก็ตาม กูบอกเลย ถ้ากูดังเมื่อไหร่ครูโรงเรียนกูมองกูไม่เหมือนเดิมสักคน เฮ้ยกูฟาดไม่โดน หลบ ฮันแน่กูรู้ทุกอย่างของมึงหมดแล้วว่ามึงมีฟาดโล่ไอ้เหี้ยกูบอกเลยกูไม่ได้เบียวกูแค่ปัญญาอ่อน ไม่ผิด กูไม่ได้แพ้เพราะมันกูแพ้เพราะม้ากูไม่ได้แพ้เพราะมัน เชื่อกูกูเก่งมาดิ แอคดีแอคดีอู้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 พี่มีม้าน้องขึ้นมาพี่มีน้องกูได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยมีแค่ม้า อ้าวเรียบร้อยเสียจังหวะนี้ไอสัตว์แม่งหลบได้เอาโอ้โอ้ทายากทายากเล่นทายาก เออทายากกับน้องเล่นทายาก เล่นทายากเดี๋ยวมึงเจอกูท่ายากเดี๋ยวรอ กูลืมไปกูถือโล่กูลืมกูถือโล่ ทุกคนกูจะตายแล้ว หลบได้หลบได้ อ้าวเอาไงเอาไงเอาไง เฮ้ยมันฟันไม่โดนดิวะ โอ้ได้แค่นั้นแหละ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  เอาโอ้เซเซมีเซมีเซมีเซ ไอ้เหี้ย บอกเลยยาไอ้พวกเสพยามาก็ไม่ได้ครึ่งอารมณ์กูตอนเนี้ย เฮ้ย กูเพิ่งโม้ไปมึงให้กูเด่นกันมึงรีบจังวะเดี๋ยวไปทุกคนเราจะมาลองกันใหม่จนกว่าเมมกูจะเต็มถ้าเมมเต็มเมื่อไหร่ก็คลิปตัดเมื่อนั้นโอเคไหม มองหน้ากู เอาฟันไม่โดนเหรอน้องฟันไม่โดนมันตาแข็งเยอะตาแข็งเยอะไอ้ก้าวไอ้เหี้ยมึงแค่ก้าวเหรอ ดูทรงใช่ไอ้เหี้ยนี่เล่นตัวโกงไอ้ก้าวเลยไอ้สัส มาดิมาดิมาดิ ชั่วชั่วชั่ว ชั่ว เอาฟันไม่โดนฟันไม่โดนเอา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  อะไรอะอะไรอะน้องอะไรอะน้อง ได้แค่นั้นเหรอได้แค่นั้นโอ้ได้แค่นั้นเหรอได้แค่นั้นเหรอโอ้ โอ้อะไรวะ โอ้ยเหี้ยเหมือนได้ก้าวจริงแม่ง โอ้ยงัดโมโหโมโหไอ้เหี้ยนี่โมโห อ้าว เจอกูสวนเจอกูสวนไอ้เหี้ย เอาฟันไม่โดนไอ้เหี้ยฟันไม่โดนเอากูขวานหนักกว่าเนาะไอ้เหี้ยนี่มันก็ใช้แต่สันขวานไอ้สัส ว้าวไอ้เหี้ยหลบได้หลบได้โอ้ฟันไม่โดนเอาฟันไม่โดน บอกเลยไอ้เหี้ยกูจะไปค่ายพรุ่งนี้แล้ว กูขอระบายอารมณ์ซะหน่อยกูไม่ทำด้วยการบ้าน เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันโกงเยอะจำไว้ทุกคน ประมาณ กูขอใช้วิชาคณิตศาสตร์ก่อนประมาณนะ ด้วยคำนวณค่าความคลาดเคลื่อนแล้ว ประมาณ 60% มันจะกระโดด เชื่อกูอิงด้วยทฤษฎีการหายใจระดับเซลล์มันจะกระโดดเชื่อกู กูเก่ง ว้าว ว้าวแม่งมันเอากูแล้ว อัดขีนกูตลอด จากกูอัดแต่มุม มึงเหมือนไอ้เก่าจริงๆ มันหลบได้หลบได้ โอ้โหไอ้ควาย เอ้ยลบ ลบโอ้โหแม่ง มียาตั้ง4 ขวดกูไม่ใช้วะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นคำเตือนหน้าคลิปใครมีปัญหาเรื่องการได้ยินดูได้ มึงจะกลับมาได้ยินอีกแน่นอน 100% จากกูที่เรียนจบหมอในระดับชั้นม.4 กูเก่งขนาดนั้นเลยเชื่อกู เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงรู้เปล่ากูเลือกพระเจ้าตากเลย กูบอกเลยเสียงตอนเนี้ยเสียงกูเนี่ยแม่งดังกว่าเสียงเด็กแว้นหน้าบ้านกูอีก ว่างงัดไม่โดน โอ้แม่งฟาดโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งออกจากข้างเดี๋ยวกูไปทางฝั่งโล่งว่างไอ้สัตว์ ถ้ามึงยังไม่เข้าเฟส2มึงก็ไม่น่ากลัวอะไร โอ้โหอะไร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 เงี้ยอะไรเงี้ยโอ้ยแต่แค่นั้นมึง โอ้ยกูเป็นไบโพล่าแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยแม่งกูกะกูก็บอกกูจะเข้าฝั่งโล่ไอ้เหี้ยนี่ก็หันมาแต่ฝั่งที่แม่งไม่ใช่โล่ไอ้เหี้ย แต่แค่นั้นแหละได้แค่นั้นแหละได้แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละเฮ้ยเฮ้ยงัด เฮ้ยงัดงัดมันงัดจริงมันงัดจริงมาดิ กูยืนแทงอ่ะเอาหลบได้พอดีเลย โอ้ได้แค่นั้นแหละโอ้ ไอ้สัตว์ ดาบกูสั้นเฉยๆไอ้เหี้ย โอ้ได้แค่นั้นแหละ บอกแล้วได้แค่นั้นแหละ โอ้ไอ้เหี้ยมันก็โดนอยู่ท่าเดียวแหละที่มันตีกูมานะ โอ้มันก็โดนอยู่ท่าเดียวเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยมันมาแล้วโอ้ยเหี้ยกูหลบได้ อ๋อดูเชิงดูเชิงไอ้เหี้ยนี่ดูเชิงทำทรงเหมือนเชิงหนา โอ้ โอ้ มันอัดมุมกูอีกแล้ว เฮ้ย กูนึกมึงจะฟาดไอ้เหี้ยหลอกกูตลอดมึง เหมือนแก้ก้าวเลย บอกจะ X Cat ABA จนกูต้องเอา Elden Ring มาเล่นแทนแล้วไอ้เหี้ย ไม่มาสักทีไอ้สัสไอ้ ยี่เอ้ยเอาแทงไม่โดนแทงไม่โดนโอ้แม่งเอาสันขวานตีหน้าเนี่ยมันเป็นเหี้ยอะไรวะ เอ้ย เอ้ยเอาไม่โดนไม่โดน เอ้ยขวานหนักอะพี่ขวานหนักเหรอขวานหนักเหรอ เอ้ยไม่เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายกูยังเหลือยากูเหลือยาเฮ้ยมัน เฮ้ย เฮ้ยเจ้า เจ้า เจ้า เจ้าถ้ามีคนถามว่ากูอ้วนหรือผอมกูไม่บอกเพราะอะไรไม่รู้เดี๋ยวมึงค่อยกูค่อยเปิดหน้าตอน1,000 sub โอเคไหม งงงงงโอ้ เฮ้ยเชี่ยมึงฟาดมาตอนแม่กูโกรธกูเลยกูบอกเลยข้าวกูไม่แตะตอนนี้หมูย่างกูเน่าหมดแล้วเดี๋ยวกินข้าวก่อน เดี๋ยวไฟจะมานะทุกคน โอ้ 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 เอาเผือ เอากู เออ โอ้ ไม่หลงคนมึงไอ้เหี้ย เอ้ยเอาไงเอาไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงรู้ไหม มึงใช้ปลายขวานมึงฟันกูโดนกี่รอบกูบอกเลยไม่ถึง10ที่เหลือกูโดนสันขวานมึงทั้งนั้นไอ้เหี้ยสันขวานกิ้งเยอะเกิน โอ้โอ้ โอ้ คิวโชว์อะไม่ตีด้วย เอาไงเอาไงเอาไง เอาไม่งะไม่จะง้างเดี๋ยวมึงจะเอายังไงไอ้เหี้ยมึงคุยกับตัวเองก่อนดิเฮ้ย มาดิมาดิมาดิกระโดดมาดิ เอ้ยเอ้ยกูยืนรับทุกดอกเลยสัส ทุกคนเราเปลี่ยนแผน แต่แผนเราไม่ใช่การที่เราจะหนีแต่เราจะเล่นอย่างนี้เดี๋ยวรอเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู ถึงแม่งกูจะใกล้เต็มแล้วก็ตาม วิธีการเล่นของเรานะ มึงเคยดูฮาจิเมะโนอิโป้ป่ะ นี่นี่นี่ นี่มึงเคยดูป่ะนี่เดี๋ยวกูเล่นให้มึงดู เดี๋ยวมึงดู แล้วกูก็ตาย เฮ้ยผมรู้แล้วทุกคน วิธีการเราคือไม่ใช่การหนีปัญหาโดยการหลบเราต้องเผชิญหน้ากับปัญหา กัปตันนามิกา จำไป20ไม่เป็นไร โอ้โห จะดูนะทุกคน โอ้โอ้แม่งตีไม่โดนเนี่ยไขว่ เอาไงอะเอาไงอะ อึ้งอะดิอึ้งอะดิอึ้งอะดิ เจอกูแพรรี่อะอ้าวกูจับจังหวะมึงได้หมดแล้วเฮียกูบอกเลยไม่ได้ครึ่งหรอกไอ้ควาย กาก เอาแอ็กแอ็กแอ็กเอาล้ำล้ำ เอา อะไรอะไรเฮ้ยอะไร กูผิดไหมเนี่ยมึงตีไม่ลงกูเนี่ย เอา มามามามึงอ่ะไอ้เหี้ยกูกลับมาคุยกับมึงแล้วไอ้สัตว์
คือหลังจากนี้เนี่ยเป็นช่วงที่กูชนะมันได้ เดี๋ยวกูจะไม่ตัด อันนี้จะเป็นแบบ Full Fight HD 4K จากจอ iMac เชื่อกู กูเก่ง
เอาใหม่ กูเริ่มเหนื่อยแล้ว แต่กูจะไม่แพ้ โอ้เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งข้างแม่งเล่นข้าง โอ้ย กูหมุนตัวตีเลยเหรอ กูว่าแล้วกูเก่ง ฟึบ ชิวชิวไอ้น้องชิวชิวชิวไอ้น้อง ชิวไอ้น้องกูบอกแล้วว่ากูชิว อ้าวโดนกูตีไปดิ ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำอีกทีนึง ซ้ำ ซ้ำ เฮ้ยจะได้แล้วจะได้แล้ว เฮ้ยมึงกระโดดอย่างนี้ก็ไม่ใช่ไอ้เหี้ย ยัง มันยังไม่ถึงเวลากู มันยังไม่ถึงเวลาของกู กูฆ่ามึงได้แล้วไอ้เหี้ย ไม่ได้ครึ่งกูหรอกไอ้ควาย
นะครับจบไปแล้วสำหรับ เล่นมั่ว Elden Ring ยืมเพื่อนของผมนะครับก็เราจะบอกว่าขอบคุณมากนะครับไม่ใช่เรากูจะบอกว่าขอบคุณมากนะครับ เพราะว่าช่องเล็กๆอย่างนี้กับช่องที่เร็วชาม แม่งภาษาไทยกูสุดยอดมาก สำหรับช่องที่เร็วชามต่ำช้าอย่างนี้ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ใครชอบ มากๆกด sub นะครับส่วนซุปเปอร์ตรง Super Thanks สมัครสมาชิก ไว้ทีหลังครับเพราะผมยังไม่อยากทำตอนนี้โอเคไหมครับแล้วก็จะมีเสียงแม่ผมเข้าใหม่มาด้วยก็เป็นขออภัยด้วยนะครับ และบางทีก็แถวบ้านกูก็มีเด็กวงเด็กแว้นช่วยไม่ได้ก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ พวกคุณนี่แม่งเป็นคนที่สุดยอดมากๆที่มาดูช่องเหี้ยๆอย่างนี้นะครับขอบคุณมากครับ